ท่านพโยคาวจรทั้งหลาย บัดนี้ ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีล สมาทานกับพระกรรมฐานแล้ว ต่อแต่นี้ไป ขอทุกท่านตั้งใจสงบจิต มีความสำรวมใจ คิดไปว่า สำหรับวันนี้ในเวลานี้ เราตั้งใจจะประกอบความดีเพื่อความพ้นทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความเกิดเป็นทุกข์ ท่านกล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสเป็นต้น ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เป็นอันว่า สภาพที่เราเกิดขึ้นมานี้ไม่มีอะไรดี มันมีแต่ความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความเกิดเป็นเบื้องต้น ขณะที่เกิดมามันก็มีทุกข์ อยู่ในครรภ์ของมารดาก็มีทุกข์ การที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเป็นทุกข์ก็ลองคิดดู เราต้องไปนอนคุดคู้อยู่ในครรภ์ของมารดา เต็มไปด้วยความไม่สะดวกไม่สบายด้วยประการทั้งปวง เรานั่งกอดเข่าคุดคู้อยู่ในครรภ์ของมารดาสิ้นระยะระยะเวลาสิบเดือน ลองนั่งคิดดู ฟังไปแล้วก็ใคร่ครวญไปด้วย ว่าอาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรือว่าเป็นอาการของความทุกข์ ถ้าไม่แน่ใจ ก็ลองนั่งกอดเข่าเล่นโกโก้ เพียงใช้เวลาไม่มากสักสามชั่วโมง โดยที่ไม่มีการขยับเขยื้อนไปไหนจะมีความรู้สึกยังไง สำหรับนั่นใช้เวลาเป็นสามชั่วโมง แต่ถ้าหากว่าเราจะต้องใช้เวลาทรมานกายอย่างนี้ ถึงสิบเดือนจะมีความรู้สึกยังไง มันจะสุขเพียงใดหรือมันจะทุกข์เพียงใด ข้อนี้ท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาเอา เป็นอันว่าเมื่อการอยู่ในครรภ์ของมารดาก็เป็นทุกข์ ขณะที่อยู่ในครรภ์ของมารดา นั่งหลับตานึกถึงสภาพในท้องของคน มันมีอะไรบ้าง มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง สิ่งที่เข้ามาทำความโสโครกแปดเปื้อนสกปรกต่อร่างกาย รวมความมาทุกสิ่งทุกอย่างในครรภ์ของมันในครรภ์ของมารดาเต็มไปด้วยความสกปรก อาหารจะเพิ่งมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยมารดาเป็นเหตุ ถ้ามารดาบริโภคของร้อนเกินไป เผ็ดเกินไป เปรี้ยวเกินไป เค็มเกินไป ร่างกายของเราก็มีทุกข์ รวมความว่าเราทุกข์มาตั้งแต่วันเกิด และก็ทุกอย่างสาหัสต้องทรมานอยู่ในที่แคบๆจะเหยียดมือเหยียดเท้าก็ไม่ได้ ถ้าจะถามว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ของมารดาทำไมจะต้องคุดคู้ เหยียดมือเหยียดเท้าไม่ได้หรือก็ลองทราบพิจารณาดู ว่าครรภ์ของมารดาใหญ่โตขนาดไหน เด็กที่คลอดมาในวันเดียวโตขนาดไหน ไปเทียบเคียงกับครรภ์ของมารดาแล้วก็จะเห็นว่า มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เรียกว่าจำใจจำอยู่ จำใจจำต้องทนจำใจจำอยู่ต้องนั่งอยู่อย่างนั้น เป็นอันว่าจำจะต้องทุกข์ ทั้งทั้งที่เราไม่ปรารถนาจะทุกข์มันก็ต้องทุกข์ เมื่อออกจากครรภ์มารดาใหม่ๆอยู่ในร่างกายของมารดามีแต่ความอบอุ่น ไม่เคยกระทบกระทั่ง กับความร้อนจัดหนาวจัด หรืออากาศปกติ เพราะว่าอุณหภูมิในครรภ์ของมารดามีสภาพปกติอุ่นสม่ำเสมอกัน ออกมาข้างนอกกระทบความร้อนที่มีความร้ายแรงยิ่งกว่า กระทบกับความเย็นที่มีความร้ายแรงยิ่งกว่ากายทั้งกายก็แสบ เมื่อออกจากครรภ์มารดาทนแต่ความแสบกายไม่ไหวจึงร้อง เป็นว่าตอนนี้ก็ออกจากครรภ์มารดาใหม่ๆเราก็ทุกข์ ต่อมาก็ความทุกข์มันเกิดขึ้นอีกอยู่ในครรภ์ของมารดาทุกข์ในการคุดคู้ แต่ออกจากครรภ์ของมารดาเหยียดแขนเหยียดขาเหยียดเท้าเหยียดมือได้ตามอัธยาศัย แต่ถ้าว่าร่างกายของเรายังไม่มีกำลัง แม้ว่าจะพลิกซ้ายพลิกขวามันก็ยังไม่มี ยังไม่สามารถจะทำได้ ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิด เกิดตรงไหนเกิดตนตนที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนอิริยาบถได้การที่ต้องนอนอยู่ในสภาพเดิมอย่างนั้น ได้แต่ชักมือชักแขนชักขาเล็กๆน้อยๆแต่แข้งซ้ายแต่แข้งขวาไม่ได้มันเป็นทุกข์ ถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทุกข์ก็ลองนอนดู นอนอยู่อย่างนั้นทักสามวัน ไม่ต้องเอามาก ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนที่เราคิดว่านอนสบายลองนอนดู ก็จะพึงรู้ว่าการนอนอย่างนั้นมันเป็นทุกข์ ในเมื่อเราทราบสภาวะความทุกข์มันเป็นอย่างนั้น เบื่อหรือยัง เบื่อการเกิดหรือยัง มันยังไม่เบื่อไม่ทุกข์แต่เพียงเท่านั้น อาหารที่เราจะต้องการบริการคืออาหารที่ต้องการบำรุงร่างกาย เรายังพูดไม่ได้เรายังบอกไม่ได้ยังไม่ศึกษาศึกษาในวาจาและไม่ศึกษาในสำเนียง ก็เป็นว่า เวลาหิวมารดาไม่รู้ว่าเราหิว เวลาปวดอุจจาระปัสสาวะมารดาและพี่เลี้ยงไม่รู้ ถ้าไม่รู้ทำยังไงหิวต้องร้องเขาจึงจะรู้ หิวจัดมีสภาพเป็นยังไงเป็นความสุขและความทุกข์ ท่านฟังแล้วก็โปรดพิจารณาตามไปด้วย จงอย่าใช้แต่เพียงสัญญา คำว่าสัญญาก็คือความจำ จำไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์ จำแล้วก็ต้องคิดคิดแล้วก็หาทางหนีความทุกข์ การที่เรามีความหิวกว่ามารดาและพี่เลี้ยงจะนำอาหารมาให้มันก็ทุกข์ และความการปวดอุจจาระปัสสาวะมันทุกข์ขนาดไหน ในเมื่อทนไม่ไหวก็ต้องปล่อยให้อุจจาระปัสสาวะมันหลั่งไหลออกมา ตอนนี้จงนึกถึงสภาพความเป็นจริง จงอย่าคิดว่า เวลานั้นเราไม่มีจิตใจมีสภาพเป็นหัวหลักหัวต่อมันไม่ใช่อย่างนั้น ความรู้สึกมันมีแล้วการที่ต้องการความสกปรกโสมมอย่างนั้นไม่มีสำหรับเรา แต่ว่าเราทำไมจะต้องทำอย่างนั้นก็มันมีความจำใจ เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราสามารถจะเปลี่ยนตัวได้ มันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ขอท่านทั้งหลายได้โปรดพิจารณาด้วยปัญญาของท่าน นอกจากนั้นเมื่อเดินได้พูดได้ แต่ก็ต้องยังอาศัยมารดาและพี่เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามความปรารถนา ต้องการร้อนอาจจะได้เย็นต้องการเย็นอาจจะได้ร้อน ว่าต้องเขาจะให้เฉพาะอาหารที่เขาพอใจ ถ้าสิ่งใดไม่เป็นความปรารถนาของเขาเขาก็ไม่ให้ เขาไม่เคยถามเราเลยว่าเราต้องการอะไร พยายามป่วยไข้ไม่สบายก็จะแสดงออก เรายังบอกไม่ได้เขาต้องอาศัยอาการที่แสดงออกทางกาย รวมความว่าเป็นการวินิจฉัยของหมอหรือว่าพี่เลี้ยงหรือมารดา แต่การวินิจฉัยอาการอย่างนั้นมันจะตรงกับความประสงค์ของเราหรือไม่มันก็ไม่แน่ ว่าเป็นอันว่าเราก็ต้องนั่งทนทุกข์ก็ทรมานต่อไป เมื่อเติบโตขึ้นถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวความปรารถนามากยิ่งกว่านั้น ต้องทุกข์ด้วยการประกอบกิจการงานทุกอย่างเพื่อการทรงตัว ให้เป็นไปตามคำบังคับบัญชาความปรารถนาของผู้ใหญ่ บางทีสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นที่ไม่เต็มใจสำหรับเรา แต่ถ้าว่าเป็นความพอใจของผู้ใหญ่ เราก็จำเป็นจำใจจะต้องประพฤติปฏิบัติตาม การกระทำด้วยความไม่เต็มใจเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ท่านลองนักนั่งนึกดู เพราะว่าเราไม่มีอิสระทั้งนี้เราก็จะไปโทษผู้ใหญ่ เพราะเวลานั้นปัญญาแห่งความรู้สึกรับผิดชอบของเรามีน้อย ที่เราเห็นว่าดีแต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้อาจจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ความเดือดร้อนผู้ใหญ่จะปล่อยให้เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นผู้รับผิดแต่ผู้เดียว เด็กทำชั่วเขาก็ด่าว่าผู้ใหญ่ไม่ดี แต่ถ้าว่าอารมณ์ของเรานี้ปรารถนาจะทำอย่างนั้น ก็เรามานั่งนึกความฝืนใจที่เราไม่จำเป็นเราไม่ปรารถนาจะทำอย่างนั้น เรามีความต้องการอย่างหนึ่งแต่ถ้าว่าผู้ใหญ่ต้องการอย่างหนึ่ง เมื่อความปรารถนาไม่สมหวังอย่างนี้ไม่เกิดมามันก็เป็นทุกข์ นอกจากนั้นยังเป็นทุกข์จากการศึกษาวิทยาการต่างๆการเรียนหนังสือเพื่อความรู้มันก็เป็นทุกข์ การประกอบการงานทุกอย่างที่หาจุดจบไม่ได้ในชีวิต รวมความงานประกอบอาชีพนี้ไม่มีจุดจบ จนกว่าจะสิ้นชีพตักใสลงไปเมื่อไรนั่นจึงจะมีการหมดงานการทำงานแต่อย่างค้าขายก็ดีรับราชการก็ดีรับจ้างก็ดีทำไร่ไถนาก็ดี ใช้วิชาเวทมนต์คาถาก็ดีแต่ละอย่างต้องใช้ความเพียร ความพยายามต้องอดทนต่อความเหนื่อยความร้อนความหิวความกระหาย เราจะนอนให้สบายๆมันก็นอนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรถ้าไม่ไปนอนเข้ามันไม่มีกิน บางรายเกิดในกองเงินกองทองแต่ก็ยังไม่พอ หาความพอไม่ได้ยังได้เกียรติกายด้วยประการทั้งปวงอาการอย่างนี้มันก็เป็นอาการของความทุกข์ รวมความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความทุกข์ เมื่อถึงคราวที่แต่งงาน อยู่คนเดียว คิดว่ามันไม่มีสุข แต่ความรักเกิดขึ้นในระหว่างเพศ สิ่งใดถ้าเรารักสิ่งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ตามพระบาลีว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตภยัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าความเศร้าโศกเสียใจมาจากความทุกข์ ภัยอันตรายทั้งหลายจะเพิ่งเกิดมีกับเราก็อาศัยความรักเป็นปัจจัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งไรถ้าเราไม่รัก เราก็ปราศจากการหวงแหน ใครผู้ใดที่ไหนมีความปรารถนาอะไร นั่นเราก็คิดว่าจงทำตามนั้นตามความปรารถนาของเธอ สิ่งใดที่เขาชอบใจจงเอาไปนั่นสิ่งที่เราไม่รัก วัตถุก็ดีบุคคลก็ดีถ้าเป็นสิ่งที่เรารักใครมายื้อแย่งเราโกรธ เพียงแค่ต้องการเราโกรธถ้าเขามายื้อแย่งอาจจะต้องประหัตประหารกัน เป็นอันว่าความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์ ไปความรักเป็นปัจจัยเกิดอันตรายต่างๆต่อมาความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับเรามันเป็นสุขและเป็นทุกข์ การเสียดแทงต่างๆโรคะว่าโรคแปลว่าการเสียดแทง โรคเกิดขึ้นในจุดใดจุดหนึ่งมันก็หาความสบายกายสบายใจไม่ได้ เราต้องตะเกียกตะกายหาหมอมารักษาสำหรับหมอเราแน่ใจไหม ว่าหมอจะมีความเข้าใจในทุกขเวทนาของเราทุกอย่าง ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราโทษหมอไม่ได้ หมอก็ทำตามความสามารถเท่าที่หมอมีอยู่ แต่ถ้าว่าเราก็ยังเสวยทุกขเวทนา กว่าการเสียดแทงทั้งหลายเหล่านั้นมันจะหายไปปัจจุบัน เนื้อโบราณถ้าโบราณเราก็ต้องกินยาขมกินยาเฟื่อนกินยาขื่น ทุกข์จากร่างกายไม่ดีมีอยู่แล้วก็ต้องมาทุกข์เพราะรสของยาขมและเฟื่อนเป็นต้น ในสมัยปัจจุบันเราถูกแทงด้วยเข็มมันก็เจ็บถ้าเป็นยาฉีด เป็นอันว่าเราต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสเมื่อเรามีความโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับร่างกาย ต่อมาความแก่เกิดขึ้นความแก่นี่หูก็ฝ้าตาก็ฟางกำลังก็ไม่ดี ความจำก็เลอะเลือนทุกสิ่งทุกอย่างช่วยตัวเองได้ยาก เพราะความทุกข์พลภาพของร่างกาย เมื่อความปรารถนาสิ่งใดสมัยความเป็นหนุ่มเป็นสาว เราจะต้องการทำอะไรก็ทำได้ตามใจนึก เพราะว่ากำลังวังชาดี แต่ถ้าว่าพอแก่เข้าแล้วนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ตามใจเรา มือและเท้ามันอ่อนเพลียเราอยากจะเดินให้มันไวมันก็ไวไม่ไหวเพราะกำลังมันตก อยากจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามที่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ทำไม่ได้ กำลังไม่ดี หูที่จะฟังสิ่งต่างๆมันก็ฟังไม่ค่อยถนัด ตาก็ฝ้าฟางมองไม่ถนัดอาการอย่างนี้แปลการเป็นปัจจัยของความสุขและความทุกข์ ถ้าเราจะตอบกันอย่างสามัญชนธรรมดาก็ชื่อว่าความทุกข์ ต่อมาถ้าสิ่งที่เรารักก็พลัดพรากจากกัน เมื่อแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจากเราไปทั้งๆที่เรายังมีความรักความอะไรปรารถนาในสิ่งนั้นยังมีอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่านี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ต่อมาภัยใหญ่จะถึงกับเราคือร่างกายมันจะตาย ถ้าจิตใจของเรายังเกาะร่างกายถือว่าเป็นเราเป็นของเรามีอารมณ์ฝืนกฎธรรมดา เกิดเป็นเด็กอยากจะเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้ตามธรรมดา พอถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราไม่อยากแก่ฝืนธรรมดาแล้ว เมื่อร่างกายเราเกิดมาไม่ต้องการจะมีโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็เป็นอารมณ์ฝืนธรรมดา ในที่สุดความตายมันเข้ามาเราก็ไม่อยากตาย บนบานศาลกล่าวปู่เจ้าทั้งหลายว่าขอข้าพเจ้าจงอย่าตายจงอย่าป่วยไข้ไม่สบาย แล้วจะมีผู้ใดมีอำนาจไปเกินกว่าพญามัจจุราช พญามัจจุราชจงห้ามหันไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ว่าคนหรือสัตว์เล็กหรือใหญ่ย่อมไม่ให้อภัยกับใคร สามารถจะบกขยี้ชีวิตคนและสัตว์ทั้งหลายให้พินาศไปด้วยอำนาจกำลังของตน องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสไว้ในธรรมนิยาม ว่าเหมือนกับภูเขาใหญ่เหล็กใหญ่ที่ลุกจนแดงโชนกลิ้งมาทั้งสี่ทิศ หมดขยี้บุคคลที่มีจิตที่ร่างกายแม้แต่สัตว์ให้ละเอียดพินาศไปชั้นใด มรณะภัยคือความตายก็มีสภาพเช่นนั้น ไม่เคยให้อภัยกับใคร จะเป็นใครอยู่ในฐานะอะไรก็ตามต้องตายด้วยกันทั้งหมดเมื่อถึงเวลาจะตาย นี่ละบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ที่พูดมานี้เพื่อให้ท่านหลายเข้าใจ ว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดกับร่างกายมันเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเราไม่อยากจะตาย ในเมื่อเราเกิดมาเพื่อตายอย่างนี้ เพื่อแสวงหาทุกข์อย่างนี้เราจะเกิดชาติไหน หรือว่าเกิดชาตินี้จะมีฐานะอะไรก็ตามทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เรายังจะคิดตั้งใจอยากจะเกิดต่อไปหรือยังไง ถ้าเราเกิดต่อไปเราก็พ้นไม่พ้นความทุกข์ ก็ไปนั่งนึกดูถึงพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร เป็นลูกมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มาก แต่ถ้าว่า ท่านได้พิจารณาเห็นแล้วว่าคนทุกคนที่มาดูมหรสพ ตายหมด ผู้แสดงมหรสพไม่ช้าก็ตาย แม้แต่ท่านสองก็จะต้องตายเหมือนกัน จึงได้คิดว่าธรรมใดที่จะทำให้คนตายมีอยู่ก็ต้องมี มีธรรมที่ทำให้คนไม่ตายมีอยู่เหมือนกันเพราะในโลกนี้มันมีแต่ของคู่กันของเดี่ยวไม่มี มีความสุขแล้วก็ต้องมีความทุกข์ มีสว่างแล้วมันก็มีมืด เป็นอันว่ามันต้องมีคู่กันอย่างนี้ จึงได้แสวงหาความดีคือโมกขธรรมได้กับคำธรรมเป็นเครื่องพ้น นี่สำหรับเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมกัน มีใครบ้างไหม ที่ยังมองไม่เห็นทุกข์ คนที่มองไม่เห็นทุกข์ก็คือคนที่แสวงหาความโลภเป็นปัจจัย ยึดถือความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญสงสัยบุคคลทั้งหลายบุคคลอื่น ว่าคนนั้นเป็นศัตรูกับเรา นี่มีมีความหลงอยู่มาก และหลงไหลใฝ่ฝันยึดว่าขันธ์ห้าและทรัพย์สินทั้งหลายจะทรงอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย รวมความว่ามีใจจิตในโลกธรรมทั้งแปดประการ หนึ่งอยากได้ลาภ ได้ลาภมาแล้วดีใจ ไม่ได้คิดว่าลาภกับเราจะอยู่ด้วยกันนานขนาดไหน เมื่อลาภหมดไปก็เสียใจ อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์มาก็ดีใจไม่ได้คิดว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ยศเขาให้เราได้มันก็สลายตัวได้ เมื่ออยากจะปรารถนาความสุข สุขที่อิงไว้ด้วยอามิสคือสิ่งของ เมื่อความสุขมันมีมาก็ไม่ปรารถนาความทุกข์แต่มันของคู่กัน สุขมีที่ไหนทุกข์มีที่นั่น เป็นอันว่าเราก็ไม่พ้นความทุกข์ แล้วก็ต้องการนินทาและสรรเสริญใครเขานินทาไม่ชอบใจสรรเสริญดีใจ อาการอย่างนี้เป็นอาการความหลงของคนที่เต็มไปด้วยความโง่ อาการอย่างนี้ทั้งหมดเราจะหาทางเลี่ยงด้วยอาการอย่างไร รวมความว่ามันจะมีเหตุอย่างนี้ได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นปัจจัย อันดับต้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย รวบรวมกำลังใจของตน ไม่ใช่เฉพาะเวลานี้ ผมถือว่าต้องใช้อาการอย่างนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็คือสำรวมใจอยู่ในขอบเขตของความดี อันดับแรกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ เป็นการคุมสติสัมปชัญญะ ถ้าจะใช้คำภาวนาเวลาให้ใจเข้าภาวนาว่าพุทธ เวลาให้ใจออกภาวนาว่าโธไม่ต้องออกเสียงนึกในใจ รวบรวมกำลังใจของเราอยู่ในขอบเขตเพียงนี้นี่เป็นอันดับต้นของการเจริญพระกรรมฐาน แต่ผมว่าไม่ต้นสำหรับท่านทุกคนเพราะบางท่าน เจริญพระกรรมฐานมานับเป็นปีๆก็ยังมีอารมณ์ฟุ้งมีอารมณ์ซ่านมีอารมณ์ทะเยอทะยานแสดงว่าไม่ได้ลดอะไรลงไปเลย การไม่ลดของการบวชก็แสดงว่าการการเพิ่มโทษจากกิเลสให้มันมากขึ้น หากว่าท่านนั้นหลายพยายามฝึกใจเพียงเท่านี้วิธีฝึกใจของท่าน ทุกคนจงลมพรหมทัณฑ์ตัวเอง หมายความว่าถ้าไม่จำเป็นใดๆเราจะไม่พูดกับใครทั้งหมด กำหนดจิตไว้อย่างนี้ เพราะว่าเราจะถืออารมณ์คุมอารมณ์ให้ทรงไว้ในด้านความดีคือจิตไม่ยอมรับสภาวะของกิเลส ไม่ยอมมาเคารพอารมณ์ของกิเลส ถ้าไม่จำเป็นจงอย่าพูดกับใคร ถ้าพูดกับใครก็จงพูดโดยธรรมในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และก็ไม่ก้าวก่ายพาดพิงไปถึงอำนาจของความรักอำนาจของความโลภอำนาจของความโกรธอำนาจของความหลง เจนจาโดยธรรมก็คือว่าเจนจากันว่าเหตุที่ทำยังไงเราจะพ้นทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ยังไง อันนี้เป็นของไม่ยาก ถ้าคิดอย่างนั้นมันไม่สบายใจมีคัสเศษมีเครื่องบันทึกเสียง เอาคัสเศษไปฟังตามอัธยาศัยใจมันจะอยู่ที่ธรรม เมื่อใจมันอยู่ที่ธรรมหูมันอยู่ที่ธรรม อย่างนี้จิตใจเราก็สงบความฟุ้งซ่านความเดือดร้อนมันก็ไม่มี อารมณ์และยำอัปรีได้กับความชั่วคือความรักความโลภความโกรธความหลงมันจะเบาบางไปทีละน้อยละน้อย เพราะอาศัยใจของเราไม่คบกับมันนี่ระบรรดาท่านพโยคาวจรทุกท่าน การแก้อารมณ์จะมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์แก้แบบนี้ ค่อยๆไปทำไปทุกทีทุกทีนานเข้าอารมณ์จะชิน ในที่สุดจิตเราก็จะมีแต่ความสงบ สามารถ จะบังคับให้อารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่สามารถจะมายุ่งกับจิตของตนได้เราก็สบาย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดปัจจัยอันหนึ่งที่เราจะเป็นเหตุให้เราพ้นทุกข์อันนั้นสำหรับท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้พูดมาก็ครบยี่สิบเก้านาทีแล้ว ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านทั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและ พิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าท่านทั้งหลายจะเห็นว่าสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเวลานี้ผมไม่ตั้งไว้ให้ แล้วก็จะไม่เตือนใจเวลาสำหรับเลิกเพราะว่าบางที บางท่านพอได้เวลาอย่างนั้น พอได้ยินเสียงการตรวจน้ำก็ตกใจ แต่ความจิตยังสบายอยู่ทั้งนี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายทำไปตามความสะดวกตามความประสงค์ของตน จึงจะไม่เร่งรัดธรรมดาท่านพุทธศาสนิกชนอยากจะทำนานเท่าไรก็ได้ นั่งไม่สบายก็นอนนอนไม่สบายก็ยืนยืนไม่สบายก็เดิน จะนั่งอิริยาบถใดก็ได้ถ้าเราอยู่คนเดียวและต่อจากนี้ไปขอทุกท่าน จงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณา ตามอัธยาศัยจนกว่าจะท่านทั้งหลายเห็นว่าสมควรสวัสดี